นี่เขาเรียกระยำน็อตจริงๆนะครับนี่ เราชอบแน่นๆ
เครื่องใช่ไหมให้มันมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
เคลียร์เสร็จแล้ว
หมดสภาพครับ
ไก่
ครับผมสวัสดีด้วยนะครับผมพบกับช่างทัวร์ทั่วไทยนะฮะ EP นี้ EP ปลายปีแล้วนะฮะปีนี้อัดคลิปน้อยมากๆเลยนะครับผมคิดถึงลูกค้าทุกคนเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดมุกดาหารนะครับผมไปเยี่ยมเยียนลูกค้าเก่ากันหน่อยนะครับปกติลูกค้าเจ้านี้นี่อยู่ฝั่งลาวนะครับแล้วตอนนี้นะฮะมาเปิดสาขาที่ไทยแล้วนะครับมุกดาหารเดี๋ยวไปเจอกัน วันนี้ผมก็มากับนี่เลย ช่างอู๊ดสุดหล่อแล้วก็ช่างอีสนะฮะตอนนี้กำลังบำรุงอยู่ตอนนี้ช่วงนี้บำรุงหนัก กิ
ลุงไข่
นไข่บำรุงอย่างหนัก
เนี่ย
นี่ฮะ
เหลืองเหลืองหมดแล้ว
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัด อะไรวะ
สระบุรี
สระบุรี
สระบุรีนะฮะเราอยู่กันที่จังหวัดสระบุรีแล้ว
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวาแล้ว
นะครับผมสระบุรีเลี้ยวขวามันแล้วไปโลด
เลี้ยวขวา
แล้วเดี๋ยว น่าจะถึงมุกดาหารในปลายทางประมาณ 2 ทุ่มนะครับผมโดยประมาณเดี๋ยวเราถ่ายให้ชมกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้เรา
เดี๋ยวเราจะไปริมน้ำโขง
นี่บางอีทบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปริมน้ำโขง
เดี๋ยวไปดูสาวลาวริมน้ำโขงฝั่งสวรรณเขต
วันนั้น
จะไปสวรรณเขตนะครับผม
เดี๋ยวไปดูกัน บอกเลย
<laughs> เดี๋ยวไปเจอกันฮะ นี่ครับระหว่างเดินทาง ช่างอู๊ดก็ยังไม่หยุดทำงานนะฮะเราตั้งใจทำงานเพื่อลูกค้าเราอยู่แล้ว ก็ดออิ่ง ตัว ฐานให้ฝ่ายผลิตอยู่นะฮะ ช่างอีทก็ตั้งใจขับรถสุดๆ
ประเทศไทย
<laughs> ขับอย่างนิ่ง ช่างอู๊ดเขาว่า เส้นขยี้ขยี้ไปหมด
นี้50
ตอนนี้เราก็ถึงโคราชแล้วนะฮะ นี่ครับ ตั้งใจขับ
นี่เดี๋ยวใส่แว่นก่อน ฟังสายตาก่อนไม่ได้
ขับรถยังหล่อเลยดูดิ
ไม่ได้ฟังสายตา
หล่อทะลุกระจก
ตาหวานตรงนี้ เดี๋ยวผู้ดูแพ้สายตาผมมาเที่ยว โชว์สายตาก่อน
เอ้ยไปไง ปิ๊งปิ๊ง
อย่ายิ้มนะพี่ใจวายบอกเลย
<laughs> นี่ครับผมเราก็แวะเติมน้ำมันกันหน่อยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่โคราชนะครับผมลงทางด่วนโคราชมาโคราชนี่เป็นเมืองย่าโมนะฮะประตูสู่ภาคอีสานนะครับผม วันนี้เรามา4ล้อนะครับ4ล้อจัมโบ้แล้วอัด3นะฮะทุกคนคิดดูว่าโอ้โห มันจะ เบียดเสียดแค่ไหนนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงเกือบบ่าย 4 โมงแล้วนะครับผม นี่ครับช่างอีสุดหล่อกำลังวนมารับเราแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อ ครับผมทุกคนตอนนี้ก็จอดพักกันอยู่นะครับผม ผมก็หลับยาวเลยนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ที่มหาสารคามแล้วนะครับผมบรบือนะฮะอยู่ที่ปตท.เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับผมทุกคน นี่ช่างอู๊ดผม ยังคุยกับลูกค้าอยู่ สุดยอดนะครับพวกเราบริการแบบทีม service ผมนี่พร้อมรบนะครับบอกเลย ครับผมตอนนี้เราก็ถึงจังหวัดมุกดาหารแล้วนะครับผม แต่ตอนนี้นี่กำลังหาที่พักกันอยู่ครับ ยังไม่ได้ที่พักเลย เราได้ที่พักแล้วนะครับทุกคน นี่ฮะสำราญชายโขงอยู่ติดแม่น้ำโขงเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ พามาเดินชมตอนเช้าแต่ไม่รู้ว่าจะตื่นหรือเปล่านะครับผม รถใหญ่ สี่ล้อใหญ่ไฟกระพริบ หนาวมาก ยังหนาว บรรยากาศดีมากๆอยู่กรุงเทพนะฮะไม่ได้แบบไม่ได้มีบรรยากาศอย่างนี้แน่นอนนะครับ
อีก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 
ตรงนี้เหรอ
พอ
พอแล้ว
อย่างนี้ก็ได้
ตรงนี้เลยเหรอ
เออตรงนี้แหละ
ใส่เกียร์ไว้หัวลง
ตื่นเช้ามาพี่โอ๊ตตื่นเช้ามาเนี่ยรถแม่งไหลไปโน่น
กูไม่ได้วะ
เช้ามานู่นรถไหลไปฝั่งนู้นฮาเลยนะ นี่ เราต้องจอดตรงนี้นะครับเพราะว่าเราจะได้เอาของลงได้นะครับ นี่ครับผม
นี่ครับ
พลุงพลังเลย
ไปแล้ว
หนาวจริง
โอ้โห ชั้นไหนอ่ะ
ไปทั้งสองมั้ง
เข้าทางนี้เหรอ
15-16 องศานี่ผมว่าหนาวแล้วนะ มี reception สวยๆ
มี ผมด้วย
ไม่ใช่ผมหาเบอร์ลาวไง
เบอร์เราก็ไม่เอามาขายดิ ก็บอกกันดีว่าปิดแล้ว
เราอยู่ชั้นไหนอ่ะ
สอง
เฮ้ยนี่ที่นอน หนึ่งเตียงใหญ่หนึ่งเตียงเล็ก
เดี๋ยวผมนอนข้างล่างดีกว่า
เฮ้ยมาแล้วยืนเตือน
มีห้องน้ำครับ สุดยอด มีระเบียงด้วย หนาว เดี๋ยวขออาบน้ำกันก่อนฮะ แล้วเจอกันใหม่ นี่ครับผมเราก็
ไปยืนไป
อยู่ร้านอาหารนะครับมากินข้าวฝั่งตรงข้ามโรงแรมเลยนะฮะ
ไกลเกิน
นี่ครับผมหนาวมากผมจะบอกว่าหนาวมากนะครับผมประมาณ10กว่าองศานะครับผมแต่เห็นเขาว่ากันว่าประมาณ17องศาหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ฮะ ช่างอีทช่างอู๊ดถ่ายรูปแบบสวยๆเลยข้างหลังเรานี่เป็นแบบริมโขงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสวยมากๆแล้วบรรยากาศแบบดีมากๆคือดีอ่ะต้องบอกคำว่าดี แต่ว่าร้านอาหารเขาปิดแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ไปทำหน้าเศร้าไปทำแบบตากะลิป๊อกกะลิป๊อกอะให้เขา <laughs> ผัดข้าวให้กิน <laughs> นี่ครับบรรยากาศ มีเต็นท์ด้วยมีโดมด้วย มีปลาคาร์ฟด้วยทุกคน มีเต่ามีไก่เยอะแยะมากมาย โอ้โห ฝั่งนู้นก็
นี่บางทีจุดแสงได้
ลาวแล้ว
นี่
โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยว กินข้าวแล้วเดี๋ยวไปนอนละแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับผม
ทำมุกดาหารตอนเช้า ตอนเช้ามืด มันมีนาครับ มุกดาหาร ใส่บาตร
สวัสดีครับผมตอนนี้ก็เช้าอีกวันนึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเรากำลังเดินทางไปที่โรงงานลูกค้ากันนะครับห่างจากเราประมาณ11กิโลใช่ไหม
เสียแล้ว
พี่อู๊ด
ประมาณ11โลเนาะ
อยู่ได้นะ
เนี่ย ตลาดนี่ก็
แล้วเดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันก่อนนะครับผมนี่เราอยู่
เราต้องจอดไหนอ่ะ
มองไปในริมโขงเลย
ไหนตลาดอยู่ไหนพี่อู๊ดแล้ว
นี่ตลาดนี่
นะ
เราจอดตรงไหน
เนี่ยนั่นแหละวิ่งมาเลย
นี่พี่เดินมาแล้วเหรอ
เดินมาแล้ว
ฮะ
เดินมาแล้ว
พี่เดินมา survey ตอนเช้าเหรอ
อากาศมันเย็นดีไงก็เดิน
โอ้ย
ไม่ใช่พี่แล้
ลงมา
ของแท้พี่อุ๊ดนี่ตื่นตั้งแต่ประมาณตี 4
วจะจอดตรงไหนอ่ะ จอดตรงนี้นะ
นาฬิกาปลุก
นู่นนู่นนู่น
ผมนี่เพิ่งมาตอนจะ 8 โมงอยู่เลย
ซีโอปลุกแต่เช้าเลยแต่ตัวเองไม่ตื่นแต่ปลุกกันหลังปลุกตั้งแต่ตี 4อ่ะ
<laughs> นาฬิกาปลุก
ได้ยินเสียงของแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงนาฬิกา
ไปไหนต่อ
เนี่ยจอดเนี่ย
จอดเนี่ยนะ
เออ
ขวางเลยนะ
เออไม่มีใครไปหรอก
เฮ้ย
นู่น
เรามัน ระด
ถอยหลังเข้านะ
ับลงพื้นที่อยู่แล้ว
ผมถอยหลังนะ ผมเดินหน้าไม่ถนัด
อันนี้ก็จะเป็น ริมโขง สวยมาก นี่เป็นไงโคตรหล่อ โคตรวัยรุ่นดูไบเลย
<laughs> มึงยืนตรงนั้นอ่ะดีแล้ว
เอาล่ะ
นู่นอ่ะ ตีนสะพานอ่ะ
เป็นไงฮะ
ข้าวกินอ่ะ
สวยมากทุกคน
ที่สะพานไหน
นู่นอ่ะ
นี่ถ่ายรูปกันนิดนึง อากาศสมาร์ทด็อก ดูอันนี้เป็นมุมหลังกล้องฮะ ท่าประจำ <laughs> ล้วงกระเป๋าแล้วมองใครไม่รู้ ครับผมตอนนี้เราก็มาถึง warehouse นะครับของลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะลงเครื่องจักรกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวิธีการลงเครื่องจักรของทีมงานผมนะฮะ นี่ครับแน่นๆเลยนะครับ มีตัว สีทองนะครับผมตัวเล็กแล้วก็ Mini Auto เครื่องอบร้อนอบเย็นนะครับ เต็มลำนะครับผมอันนี้ลูกค้าเพิ่มกำลังการผลิตนะฮะ ผมบอกแล้วว่าลูกค้าผมว่าปัง นี่ครับ Mini Auto สุดหล่อของเรา ช่างอูกำลังแกะอยู่
เมื่อนี้ฟ้าที่เสีย
เครื่องนี้คือ
ฟ้าเสร็จ
เร็วสุดใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่
จูนมาไปแก้
เครื่องนี้บอกช่างอูบอกว่าผมจูนพิเศษครับ
จูนมากับมือครับ โดยบายช่างรู้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจูนมาแล้วจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเร็วแรงอย่างที่ช่างผมโปรโมทหรือเปล่า
โมหรือเปล่า เอาคุณตรงโม
ว่าไงครับ นี่ครับช่างอีท กำลังประกอบอยู่
ช่วงนี้กำลังขมักเขม้นตั้งใจทำงาน เดี๋ยวได้โบนัสน้อย
ช่างมั่ว
ครับผมอันนี้ก็ช่างอู๊ดกำลังประกอบเครื่อง mini auto อยู่ ส่วนช่างอีทก็ประกอบตัวเครื่อง semi auto อยู่นะฮะช่วยกันประกอบ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่แล้วนะฮะเป็นชุด loading ตัวใหม่ล่าสุด
แน่นทุกตัว ไม่มีตัวไหนรวมนะครับ เราชอบแน่น
เครื่องใช่ไหม
ๆ นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าย้ำน็อตจริงๆนะครับนี่
ยังไง
นี่ย้ำน็อตนะครับ
น็อตทุกตัวย้ำทุกตัว
ครับ
แน่นหนา
แน่นครับ
พี่อุ๊ดนี่เครื่องมาลงนี่ไล่
ย้ำน็อตหน่อยครับ
ยึดทุกตัวใหม่นะครับ ครับผมทุกคนตอนนี้ช่างของผมเนี่ยนะครับทั้งช่างอีทแล้วก็ช่างอู๊ดเนี่ยได้ทำการ setting นะครับตัวเครื่องจักรจนพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอเดินเครื่องดูนะครับว่าทุกอย่างที่ประกอบเข้าไปเนี่ยนะครับ มันเสถียรและ smooth แล้วหรือยังนะครับ อันนี้เนี่ย location นะครับผมหรือว่า position ที่ลูกค้าจัดวางเนี่ยก็วางไว้แบบนี้เลย ตัวเครื่องนะครับเครื่องเล็กเนี่ยจะวางไว้ที่ตรงนี้เพื่อที่จะได้ใช้เครื่องอบตัวเดียวกันได้นะครับส่วนข้างๆนี่ก็จะเป็น mini auto ตอนนี้ช่างอู๊ดก็กำลังเดิน test อยู่นะครับว่ามีปัญหาอะไรไหมนะครับ นี้เครื่องเล็กก็ ช่างอีทก็กำลังที่จะประกอบนะครับ แล้วก็ test run ลายเครื่องสกรีนเนี่ยนะครับ จะใช้อยู่ราวๆประมาณ 2 เมตรนะครับ โดยประมาณภูมิเนี่ยนะครับ ตอนนี้ไม่มีเครื่องนับนะครับ จะอยู่ที่ ประมาณ 6 เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับผม แต่ห้องลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะยาว ปั๊มลมก็วางตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็น mini auto รุ่นใหม่ ล่าสุดนะครับ เป็น generation เป็นเวอร์ชันใหม่เลยนะครับ หน้าจอก็โยกย้ายได้นะฮะเป็นหน้าจอ touch screen มีค่า I/O บอกพวกค่าต่างๆนะครับบอกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ มีการเคลียร์ alarm ต่างๆนะครับ ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ ระบบโหลดตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุด ตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็ชุดโหลดตัวนี้มีแขนลำเลียงตัวนี้นี่เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็เสถียรมากๆเลยนะครับ mini auto ตัวนี้จะเดินได้ค่อนข้างที่จะไวไวมากๆนะครับผมชั่วโมงหนึ่งนี่อยู่ราวๆประมาณ 3,000 นะครับผม 3,000 ถึง 3,000 กว่าได้เลยนะครับสำหรับตัว mini auto เวอร์ชันนี้นะครับ ครับผมทุกคนตอนนี้ก็เครื่องทั้งสองเครื่องนะครับพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูลูกค้าผมนะครับ ว่าทีมงานผมเนี่ยอาจจะแนะนำคร่าวๆนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยนะครับมี experience หรือว่ามีพื้นฐานของเครื่อง Mini Auto อยู่แล้วนะครับ เพราะเดิมทีเนี่ยลูกค้าเนี่ยทำธุรกิจอยู่ที่ฝั่งลาวอยู่แล้วนะครับสะหวันนะเขตนะครับผมบอกเลยว่าโคตรปังนะฮะแล้วก็อันนี้ก็อยู่ที่มุกดาหารนะครับผมขยายฐานการผลิตมาเพิ่มเติมนะครับด้วยปริมาณงานที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะของเจ้านี้
เข้ามาปุ๊บ
ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม
ใส่เลย แต่อย่าให้มันอ่านติ๊กนะถ้าอ่านติ๊กได้เลยหลุดไปมันก็เข้าไปเลยนะพี่มันก็เข้าไปถึง
แล้วดูยังไงครับ ว่ามันถึงอะไรไม่ถึง
เนี่ยครับเอาแก้วใส่ดูมันก็จะเกิดสีส้ม
ถ้าลองแบบปรับให้มันไม่ถึงคือถ้าเปลี่ยนใหม่หรือไง
ถ้าเปลี่ยนมูลใหม่ปุ๊บถ้ามันไม่ถึงเราก็ซึมตัวนี้พี่
อันนี้พี่ลองให้เขาดูยัง
เอาแก้วเข้าไปนะ
แล้วพี่โอ๊ต
ลอง
ลองแล้วใช่ปะ
สมมติผมจะ test ให้ดูเอาแก้วเข้าไปนะพี่เนาะ
เขาชอบหลุดไปฝั่งนู้นใช่ไหม
ไม่ไปแล้วแหละพี่
หลุดกับซ้อน
เนี่ยพี่มาดูพี่ดูหน้านี้
มันจะโชว์ alarm ครับพี่
นะครับมันเห็นแก้วเข้าไปมัน alarm แล้ว
แก้ว
แก้ว
แก้วหลุดไม่ออกนะแก้วหลุดไม่ออกแจ้งเตือน
เนี่ยเตือนเลย
อันนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ ในกรณีที่ตัว vacuum ตัวเนี้ยนะครับ
แล้วผมก็เคลียร์ alarm
วิ่งเข้าไปแล้วไม่สามารถที่จะดูดแก้วออกได้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้พอมันอ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยมันจะทำการ หยุดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ขึ้น alarm โชว์ที่หน้าจอนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมือน safety นะครับ เราติดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ
ขึ้น alarm แล้วนี่ขึ้น alarm แล้ว
แก้ว
แก้วไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้ว ก็มาเคลียร์เอาแก้วออกก็ค่อยเคลียร์ alarm เพราะติดใจคือเขาไม่เรียน ตัวสายลาน ร้อน ตอนนี้ก็ร้อนปิดนาทีค่อยมาปิด นี่เลยก็ได้ วัดขั้นตอนไปเลยก็ได้ ครับเผื่อเราลืม ทีนี้ on อยู่เหมือนเดิมมาเปิดปุ๊บมันก็จะติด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 ก่อนเราก็มา control ตรงที่ตัวเดียว
ครับผมทุกคนเราก็กลับมาที่โรงงานของลูกค้าแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ให้ช่างอุ๊ดเนี่ยนะครับเซตเครื่องนะครับผมแล้วลองเดินยาวดูนะครับว่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับเพื่อความชัวร์นะครับก่อนที่เราจะเดินทางกลับ วันนี้อาจจะไม่ได้สอนหรือว่าลง detail อะไรมากนะฮะอย่างที่ผมบอกว่าด้วย experience หรือว่าประสบการณ์ของลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นอยู่แล้วนะครับเพราะลูกค้าใช้เครื่องของผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Semi Auto Mini Auto เนี่ยค่อนข้างที่จะชำนาญอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่วันเนี้ย เข้ามาเหมือนเข้ามาเจอแล้วก็เข้ามาส่งเข้ามาติดตั้ง
นะครับผมแล้วก็อธิบายรายละเอียดบางส่วนที่ตัวเครื่องเนี่ยได้มีการ develop หรือว่ามีการพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแค่นี้ลูกค้าก็ happy แล้วนะครับทางบริษัทก็ happy ด้วยเช่นกัน ทำ นี่เครื่องจักรเราตั้งนี่หล่อๆเลย
สด
ถ้าเกิดมันทำงานแบบนั้นผมว่าไม่ต้องรื้อเพราะอันเนี้ยมันเอามาไว้ทำงานแก้วที่อาจจะไม่ได้มีจิกตัวนี้เพราะมันแบบมันไม่เยอะมาก
ใช่ใช่
12 14มันค่อนข้างแบบนานๆทีที่นึง
ครับ
ไม่ได้มีแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามัน เราจะเปิดลายนั้นแหละ ไม่ต้องมารื้อว่าไปเปลี่ยนอะไรก็ซื้ออีกเครื่องหนึ่งดีกว่า
ครับ
ไม่ต้องมาเซ็ตให้มันแบบแล้วก็กินไม่เรียบเลย
อ่าเข้าใจ
แต่ต้องถามว่าเราทำ
น้ำปัด ไม่เรียกน้ำปัดก็จะกินได้
พวก
อย่างที่ล่าสุดนี้ก็จะเป็นถุงที่กำลังดัง
ลงมา
ถุงเสื้อผ้าออนไลน์
ถึงกระดาษว่ารู้ว่าอบใช่ไหมยังเห็นเจ้า
บางทีเขาก็ผ่านกลางห้อง
ที่เราอ่ะมันรู้แป๊บๆเหมือนเครื่องสีเหลืองเนี่ย แล้วก็เอาออกมาจากเครื่องไอ้กล่องเนี่ย
ถ้าเป็นเครื่องเวียงจันทร์น่าจะเป็นเครื่องเราหมด
ผมก็ออกได้
โอ้ได้เลยอ๋อโอ้ได้
ในที่ว่าไอ้เครื่อง
ที่จริงสูงที่ก็หมายตามโลก
แต่อันนี้ก็ผ่านเครื่องอบได้นะ
ถ้าไม่ใหญ่กว่านี้
ใช่ครับ นะครับแล้วก็กำลังที่จะเดินทางกลับบริษัทกันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงนะครับ4 โมงเย็นแล้ว
เราก็เดี๋ยวไปตาม
แล้ว
บอก
จะถึงบ้านถึงบริษัทประมาณตี 2นะครับจาก GPS
ของขี้เนี่ย ของที่ยังไงได้ขึ้นรถน้อง
นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะถึงกันตอนไหน
ไปถึงตอนไหนมาอีท
เป็นไงฮะ กินซอยจูไปเป็นไง ดู
ดีดี
ตาปื้อเลย โชเฟอร์โดนซอยจูไปโอ้โหซอยจุซอยจุ
ซอย ซอยที่มุกดาหาร
นี่คือ original
ตัวข้าวเหนียวไม่ได้เลย
ต้นตำรับเขาบอกว่าระดับมิชลินน่ะมาปุ๊บอาหารต้องมาร้านนี้ว่า
ไม่ได้ซอยเด็กเลยซอยเด็กจึง
<laughs> จะบ้าตาย นี่ครับลูกค้าซื้อบันหมี่มาใช่ปะเรียกบันหมี่
มันหมี
บันหมี่
ฝั่งลาวเลยนะ
จากฝั่งลาวเลยอ่ะ
มดเอาไปแดกใช่ไหม
วางไว้สอนลูกค้าเสร็จดู กองทัพมด ไม่รู้มาจากไหน
สามมาจากต่างประเทศ
จบแล้วของต่างประเทศอดกินแล้วชีวิต เลยต้องไปซื้อโดนัท <laughs> มากินแทน
ถึงอะไรอ่ะที่ขายหม่ำอ่ะอะไรนะ
สวัสดีครับผมแวะปั๊มอีกแล้วนะครับผม
หน้าเมืองพล
ตรงไหนนะ
เมืองพล
นี่ครับเมืองพลแล้ว
พลนะตรงสะพานอ่ะสะพานรู้จักสะพานเมืองพลไหม
นี่รู้จักสะพานเมืองพลหรือเปล่า
ที่สิว่าเขารู้ดีๆอ่ะ
นี่ผมยังไปไม่ถึงเลยสะพานเมืองพลเนี่ยตอนเนี้ย จริงผมวิ่งเนี่ยทั่วประเทศผมยังไม่รู้จักเลยสะพานเมืองพลอยู่ไหนใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อย
หัวจะปวด เขาใส่เสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาวกันดูฮะทุกคนเขามีเสื้อกันหนาวกันมาพร้อมดูพวกเรา มาเหมือนแบบว่า ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอ่ะ <laughs> อารมณ์ประมาณแบบว่าไม่รู้ว่าประเทศเขาไปถึงไหนแล้ว
ใช่ เขาหนาวกันหมดแล้วเราไม่รู้
<laughs> เขาหนาวกันหมดแล้ว สภาพเรายังแบบว่าเหมือนอยู่ร้อนอยู่เลยอะ แต่หนาวจริงนะภาคอีสานนะ มุกดาหาร ขาวมากหนาวมาก
จากเดินทางมาครับกำลังเดินทางกลับครับ ตอนนี้ก็มาถึง แก่งคอยครับบ้านนา จะมุ่งหน้าไปนครนายก เข้าสู่รังสิต แล้วก็ ถึงลำลูกกาบ้านเราครับ ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ มืดตึ๊บมืดตึ๊บ หนาวมากเลยครับภาคอีสานหนาวจริง ผู้โดยสารภายในรถผมก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ หมดสภาพครับ นี่ผมคนเดียวครับ ไม่หลับไม่นอนครับอัศวินรัตติกาลบอกเลย
ครับผมทุกคนเราก็มาถึงหน้าบริษัทแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ ตี 2นะครับเกือบตี 3นะครับผม นี่เลยนะครับผม ถึงหน้าบริษัทของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการเดินทาง เมื่อวานนะครับผมแล้วก็วันนี้นะฮะที่มุกดาหารนะครับเป็นเคสลูกค้าเก่านะครับผมก็ถือว่าไปเยี่ยมเยียนลูกค้าเก่าด้วยนะครับผมจากสปป.ลาวนะครับที่ขยายธุรกิจมาที่ฝั่งมุกดาหารนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆนะฮะที่วางใจผมแล้วก็ทีมงานผมนะครับตลอดมาแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆนะฮะที่ลูกค้ามีการขยายธุรกิจแล้วก็มีการเติบโตนะครับยังไงก็ขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะ EP หน้านะครับผม จะไปที่ไหนเดี๋ยวไปเจอกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับผม